เหมยนะคะ กฤษณา คำจันทร์ค่ะ เป็น dealer ของ Tostem ใน อีสานตอนบนทั้งหมดนะคะ รวมถึงสปป.ลาว นครหลวงเวียงจันทร์ด้วยนะคะ ครอบครัวเหมยเนี่ยอยู่ในธุรกิจของกระจกการติดตั้งกระจก Aluminium มาเนี่ยปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 40 กว่าแล้วล่ะ ตอนเริ่มต้นเมื่อ 40 กว่าปีที่แล้วเนี่ยบริษัทชื่อว่าก่อกระจก Aluminium ซัพพลายแล้วก็เหมยเองเป็น generation ที่ 2 แล้วเพิ่งเข้ามา take over business จาก มาทำธุรกิจต่อจากคุณพ่อคุณแม่เมื่อ 10 ปีที่ผ่านมาแล้วเราก็rebrand บริษัทเป็น เคน พรีเมี่ยม โซลูชั่น ค่ะ แล้วเราก็อยู่กับ Tostem มาปีนี้น่าจะเข้าปีที่ 8 ที่ 9 แล้วค่ะ ตอนช่วงแรกๆ ตอนที่เป็นรุ่นคุณพ่อเนี่ย บริษัทกอกระจกเนี่ยเป็นเหมือนกับบริษัทค้าส่งวัสดุ กระจก Aluminium ปกตินะคะ ส่วนเหมยเมื่อเหมยกลับมาเมื่อปีนี้ตั้งแต่ 7 ปีที่ผ่านมาเนี่ยเราพยายามเปลี่ยนโมเดลของ ร้าน Aluminium ปกติให้เป็นร้านที่เป็น specialist มากขึ้น เพราะสิ่งที่เหมยมองก็คือว่า ลักษณะการค้าแบบค้าซื้อมาขายไปเนี่ยมันค่อนข้างที่จะกำไรน้อยพูดตรงๆ แล้วก็เลยพยายามจะผันตัวเองให้มาเป็นช่างที่มีความเป็น specialist แล้วก็เปลี่ยน rebrand บริษัทให้เป็น เคน พรีเมี่ยม โซลูชั่น ค่ะ ธุรกิจที่เราทำตอนนี้ก็คืออย่างที่หนึ่งเลยก็คือการเป็น specialist การเป็นผู้เชี่ยวชาญในการติดตั้งระบบผนังภายนอกภายในของอาคารนะคะ รวมทั้งประตูหน้าต่าง Aluminium ทุกประเภทค่ะ แล้วก็อีกธุรกิจหนึ่งก็คือจะเป็นลักษณะของการยังคงขายสินค้าค้าส่งค้าปลีกวัสดุก่อสร้างอยู่ค่ะ แต่ว่าเป็นสินค้าที่เป็นสินค้าสเปคสูง แล้วก็เป็น specialist จริงๆ จังหวัดอุดรธานีเลยเนี่ยมันก็จะมีอยู่หลายกลุ่มนะคะ กลุ่มแรกก็จะเป็นกลุ่ม developer หรือพวกเจ้าของโครงการหมู่บ้านต่างๆ ซึ่งส่วนใหญ่แล้วจะเป็นเจ้าของโครงการหมู่บ้านที่เป็นคน local ในพื้นที่ ที่ค่อนข้างจะเป็นที่รู้จักก็จะมีซาลานีที่อุดรธานีนะคะ ซึ่งเป็นโครงการหมู่บ้านที่ high-end ก็คือแต่ละหลังเนี่ยก็คือ 10 ล้านบาทขึ้นไป แล้วก็มีโครงการบ้านขนาดกลางก็เยอะค่ะ ในส่วนของคนที่เป็น developer นะคะ แต่ในส่วนของงานที่เป็นลักษณะโชว์รูมเนี่ย เคนก็ทำมาเกือบทุกยี่ห้อแล้วนะโตโยต้า ได้ทำมาหมดแล้ว Honda คือทุกยี่ห้อที่เป็นรถในเมืองไทยเนี่ยเราทำโชว์รูมมาหมดเลยหลายจังหวัดอยู่เหมือนกัน ส่วนในสปป.ลาวในนครหลวงเวียงจันทร์เองเนี่ยเราก็จะทำตึกที่เป็นตึกของรัฐวิสาหกิจ เช่น ตึกลาวเทเลคอม ตึกเบียร์ลาวนะคะเราก็จะทำเป็นผนังภายนอกภายในให้เขาค่ะ บ้านเหรอคะ คือคำว่านิยามน่าเป็นความรู้สึกมากกว่า คือส่วนมากถ้าเกิดเราคิดถึงบ้านมันน่าจะเป็นที่สุดท้ายที่เวลาเราเหนื่อย เวลาที่เรามีความสุขหรือเรามีความทุกข์หรือว่า อารมณ์ใดอารมณ์หนึ่งอะที่มันถึงจุดจุดหนึ่งแล้วอะน่าจะเป็นจุดสุดท้ายของเราอะ นั่นน่าเป็นคำนิยามคำว่าบ้านเหมยนะ เช่นเวลาที่เราเศร้าที่สุด สนุกที่สุด เสียใจที่สุด ปลื้มที่สุด เราจะคิดถึงบ้าน นั่นคือคำนิยามของคำว่าบ้าน เพราะฉะนั้นเนี่ยเหมยมีความรู้สึกว่าความปลอดภัยเนี่ยมันก็คือส่วนหนึ่งนั้นเหมือนกัน เช่นสมมุติอย่างที่บอกเมื่อกี้ว่าเสียใจที่สุดดีใจที่สุดทุกอย่างก็อยากกลับบ้าน เพราะว่านั่นคือที่ที่ปลอดภัยที่สุด ที่ที่เราสามารถจะเข้าไปซุกตัวแล้วก็ไปปลดปล่อยความเป็นตัวเองได้ เพราะฉะนั้นเนี่ย บ้านเรียกอีกคำหนึ่งว่าคือที่ที่ปลอดภัยที่สุดสำหรับเราก็ได้เหมือนกัน ใช่เลย Tostem คือคำตอบเลยนะ นี่คือคำตอบซึ่งเหมือนกับแบรนด์ของเคนเลยคือ sub-brand ของเคนคือ Premium Solution คำว่า Solution ก็คือการแก้ไขปัญหาทุกอย่างให้กับเรา แล้ว Tostem เนี่ยเขาสามารถมี Solution หนึ่งคือเรื่องของเสียง ก็คือเวลาคุณกลับบ้านแล้วคุณก็ไม่อยากจะฟังเสียงที่อยู่ภายนอกถูกไหมเพราะฉะนั้นเนี่ยตัวประตูหน้าต่างของ Tostem เนี่ยเขาจะสามารถกันเสียงได้ เข้ามาในบ้านเรารู้สึกว่ามันอยากจะเย็นเนี่ยอยากจะเป็นที่เย็นๆของเราข้างนอกมันร้อน อากาศมันร้อน เข้ามาในบ้านบางทีเราก็ไม่จำเป็นต้องเปิดแอร์แต่ใจเราเย็นร่างกายเราเย็น Tostem เนี่ยสามารถช่วยแก้ปัญหาเราได้เลย เพราะว่าด้วยคุณสมบัติของประตูหน้าต่างของเขาแล้วเนี่ยมันจะทำให้ข้างในเนี่ยข้างในบ้านเย็น สุดท้ายเลยที่ค่อนข้างที่จะชอบมากที่สุดของ Tostem คือระบบความปลอดภัยจริงๆ คือกันไม่ให้ขโมยสามารถที่จะล็อก หมายถึงว่า unlock ได้เหมือนประตูหน้าต่างทั่วไป เพราะว่าระบบ multi-lock ซึ่งมีหลายจุดมากๆ เพราะฉะนั้นเนี่ยกว่าขโมยจะเข้าบ้านได้ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย นี่คือความปลอดภัยที่จับต้องได้ สินค้า Tostem เนี่ยนะส่วนมากที่เป็นลูกค้าที่บอกต่อกันมาเนี่ยจะเป็นเรื่องของปากต่อปาก และเป็นการผูกพันกับสินค้ายกตัวอย่างเช่นมีลูกค้าคนหนึ่งที่เป็นฝรั่งอยู่ในลาวเขาก็ค่อนข้างที่จะปลื้มกับสินค้า Tostem มากแล้วเขาก็จะบ่นกับพี่ว่านู่นนี่นั่นปัญหาในบ้านเขาเนี่ยมีปัญหาหมดเลยไม่ว่าจะเป็นฝ้าเพดานนู่นนี่นั่นที่เป็นช่างอื่น แต่สิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาตัดสินใจถูก สิ่งเดียวที่เขารู้สึกว่าเขาคงจะไม่เปลี่ยนอีกแล้ว ก็คือเรื่องของประตูหน้าต่าง Tostem ที่เราบริการไป เขาบอกว่า เขาสามารถไว้ใจได้ที่จะทิ้งลูกไว้ในบ้านเขา โดยที่เขารู้สึกว่าหนึ่งคือฝนตกน้ำคงจะไม่เข้าหรือว่าขโมยขโจรก็คงจะเข้าบ้านไม่ได้ ซึ่งพี่ทำให้พี่รู้สึกว่ามันจริงนะ แล้วมันก็สัมผัสได้ว่ามันเป็นความจริงจากลูกค้า ตัวเราเองใช้เราก็รู้สึกอย่างนั้นเหมือนกันเราก็รู้สึกปลอดภัยถ้าเราสมมติว่าจะต้องทิ้งลูกไว้ในบ้าน หรือเราจะ เวลาฝนตกหนักๆพายุเข้ามาในบ้านอะไรอย่างเงี้ยเราก็ไม่ต้องห่วงเรื่องน้ำรั่ว คุณภาพและความละเอียดสำคัญกว่าเรื่องของราคา นะคะ เพราะว่า พี่มองว่าถ้าเกิดสมมติคุณต้องการที่จะอยู่กับสินค้าใดสินค้าหนึ่งไปตลอดชีวิตเนี่ยคุณจะต้องมองเรื่องรายละเอียด มองเรื่องของคุณภาพว่ากว่าที่เขาจะออกมาเป็นสินค้าประเภทนั้นได้เนี่ยมันมี process ในการคิด มันมี process ในการทำงานออกมา กว่าจะมาเป็นสินค้าแบบนั้นได้ Tostem กับเคนเนี่ยมีตรงนี้เหมือนกัน เราเน้นในเรื่องของคุณภาพ และสินค้าและรายละเอียดที่ให้กับลูกค้ามากกว่าเรื่องของราคา